ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีนะครับเช้าของวันจันทร์ที่สิบสี่นะครับ กุมภาพันธ์เนาะนะครับมื้อนี้ ครับ แต่ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ช่อง ตาการน้องนาริตะ นะครับ <coughs> ตอนนั้นนาริตะนะครับกำลังนอนกินนมอยู่ <laughs> เมื่อเช้านี่ตื่นไหมเพิ่นพยศตัว เพิ่นพยศแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังหูนอนกินนมอยู่ นะครับ นอนห่มผ้าห่มบ่ได้ธรรมดาบ่ <laughs> โอ้ยคนเก่งน้องนาริตะ อืม ครับอ่าตอนนี้นะครับป้าเขียวคนไปซื้อนมนะครับ ก็เลยว่าตาการเอาในตาไปถ่าได้เด้อว่าซั่น ไปซื้อนมให้น้องก่อนนมเบิด ครับจักหน่อยของสิมา ครับสำหรับป้าเขียว นะครับ ตอนนี้ก็เลยเรียนอยู่กับกับหลานนะฮะกับนาริตะนี่แหละ วันนี้บอสมีผู้มาเรียนน้ำอยู่นะครับหมู่เพิ่นบอสมาอยู่เด้ น้องตู้นั่นก็บอสมาอยู่ อ่ะลุกลุกลุกมาสวัสดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว ลุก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 เด็กบอลลุกเด็กบอลลุกข้างนี้ลุกข้างนี้มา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  ลุกลุกลุก นาริตะ นาริตะนาริตะนาริตะ ไหนขวดนมไหนขวดนม ขวดนมขวดนมมา มาพี่มาพี่มาพี่อย่าไปพูด ยกให้ยังเนาะบัดนี้เนาะ ยกให้ยังหนู ฮะเอออย่าไปจบอย่าไปจบไปดำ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 มาพี่มาพี่มาพี่ไปหาใหญ่เห็นไหม หาใหญ่เร็วหาใหญ่เร็ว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  พี่พี่มาพี่ละหนูหนูหนูพี่ มาพี่ เนี่ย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  เนี่ยเนาะน้องขาเนาะ อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นเร็ว นี่มาโอเคเจ๊ไหน พี่วันนี้ เอฟ ซี หน่อยเร็วพี่ เอฟ ซี นะ รูปใคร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 นั่นรูปใครเอ๊ะหวัดหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าเร็วหวัดดีจ้าเร็ว ฮะ <laughs> โอ้ย เอ๊ะเอามา อ้าย โอ้ย อืม กินหลายผลเว้ย กินหลายผลเหยียบเว้ยบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งไงพี่ผมไหนเบิ่งนี่นี่มีผมโกมีผมโกเบิ่งเอานั่งลงนั่งลงนั่งลง เบิ่งไงพี่ผมไหนเบิ่งโอ้พี่ผมดูซิดูซิบัดดี เอฟ ซี หน่อยเร็ว อ้าวอ้าวพี่ผมพี่ผมพี่ผม หวีผมให้หวีผมให้น่ะเห็นบ่ น่าจะน้อยปากเขียวมามัดให้บัด จะน้อยปากเขียวมัดผมให้เด้บัด อ่าดังแล้วโทรศัพท์ดังแล้ว ดังก็ไม่รับ ดังก็ไม่รับคุณเลี้ยงคุณตาเลี้ยงหลานเพิ่นว่า ตาเลี้ยงหลาน ครับแมนครับเลี้ยงหลานครับเลี้ยงหลานหาป้าเขียว นะครับ เลี้ยงชั่วข้าวดอก เออ ดีจ้าคนสวยเราขอบคุณครับขอบคุณครับนะ ขอบคุณเด้อที่ย่องสวัสดีคุณตาก้านสวัสดีสวัสดีคือกันนะครับสวัสดีคือกัน ตุตะมาแล้ว อาตุตะมาแล้ว มาท่านล่างหัวหน้าให้ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นตื่นสวยตัว ตื่นสวยไปเกี่ยวกะ กลับมาผลไม้เสียมาล้างหน้าให้หลานตั้งเสียมาแต่งตัวใหม่ อิหยังล่ะที่อมปาก จะมาแต่งตัวใหม่ก็จังสิกินข้าวน้อยล่ะเนาะ จะน้อยปากเขียวก็มาอีแม่เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นไปขอนแก่นว่าซั่น ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นาริตะตาก้านเอาหลาน รับชม ครับ ขอฝากด้วยนะครับขอมากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ ช่องใหม่ ช่องใหม่ล่าสุดตอนนี้ ช่องใหม่ล่าสุดตอนอะไรอย่าง เสียวยาสมบ่ ยาดมบ่ให้บ่นี่บ่นี่บ่นี่บ่เบิ่งไงเบิ่งมีหยังนี่เนาะ โอ้ ยา ยาอะไรยาแก้ไข้บ่อย่าให้ป้าเขียวให้กินเด้อป้าเขียวมาเด้อ เดี๋ยวต้องป้าให้กินกินข้าวอะไรก็กินเด้อ ไม่อยากเป็นหวัดแน่นะครับช่วงนี้ มือ ก้อนนี่บ่แม่มันพาไปหาหมออยู่ ครับไปหาหมอก็ ถ้าเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ ไข้หวัดเล็กๆน้อยๆธรรมดามีน้ำมูกกับหยังแน่ นะครับ โอ้ตาหลานน่ารักครับขอบคุณครับขอบคุณเด้อนะครับที่คำย่อ <laughs> นะครับ ปกติเกอ้วนเพิ่นสิมาเรียนนำแล้วนะครับยามมื้อเช้าจังซี่ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเพิ่นบ่อยู่นะครับเจ้อ้วนพาเพิ่นเพิ่นเมียบ้านย่าเพิ่นพู้นแหละสารคามพุ่น ครับผัวเพิ่นก็ เป็นสร้างเฮ็ดโรงสีอยู่นำประจำเพิ่นก็ขอหยุดงานนะครับมื้อนี้เนื่องจากเพิ่นมี อ่า ภารกิจจำเป็นเนาะนะครับบ้านปู่บ้านย่าประเทศบุญบวชว่าซั่น เพิ่นก็เลยไปนะครับกับลูกกับเมียเพิ่นแต่ดึกๆตั้งแต่ตีสี่พุ่น นะครับ มื้อนี้นาริตาก็คงจะเรียนแต่กับป้าแก้วเพิ่นแหละ นะครับปกติเกียอ้วนกับลูกเพิ่นมาเรียนนำเป็นหมู่อืม วันนี้ก็วันที่สิบสี่กุมภา เป็นวันวาเลนไทน์เนาะ เออ นาริตะก็รัก เอฟ ซี ทุกคน ยังอะหนู ยังหนู สอบถุงยามาแล้วเว้ย บ่ดอกยา บ่ดีดอกยาเนาะ บ่ดีบ่ดีบ่ดี <coughs> ยาแก้ไข้ <coughs> สวัสดีอะไร ป้องกันลงอยู่ นาริตะโตแล้ว กำลังกำลังหัวจะคว่ำ <coughs> นาริตะกำลังหัวจะคว่ำ บางมือกำลังพยศ มื้อเช้านี่ ตากับพาไปเลาะหน้าบ้านพุ่นเด้เลาะไปเลาะลงสีเพิ่นพยศนะ ขึ้นรถคันนั้นแน่คันนี้แน่ขึ้นฮอดจักรยานมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเบิด พายางเลาะ ครับ ตาก้านดูน้องนาริตะภาพสวยดี เอฟ ซี บางคนว่านาริตะเหมือนตาก้านนะ เหมือนหมองไหนล่ะพี่น้อง เหมือนหมองคิ้วนี่บ่ คิ้วใหญ่ๆทั้งหางนี่คือตาก้าน คิ้วบ่โกงเลยบ่เฮ้ย คิ้วบ่แหลมจิ คิ้วใหญ่จ้ะ หลานใหญ่เป็นสาวก็งามดอกเนาะคิ้วเนาะ คิ้วกงของน้องบ่เฮ้ย อ้าไฟดับบ่ ไฟดับไฟดับไฟดับ <coughs> มาแล้วดับข้าวเดียวมานี่นี่ซื้อไปให้ ซื้อไปให้เนาะ แสงจันทร์ สวัสดีจ้าสวัสดีครับระวังแตกนะหนู เอฟ ซี เป็นห่วง กลัวขวดยาแตก อ่ะ ใครมาได้ใครมาได้โอ้เขย่าเขย่าโอ้โอ้โอ้ โอ้ เออเออ งอน อืม มาคือกันเลยจ้าตากับหลาน ไม่ไม่ไม่ ไปในก้อนไปในก้อนจ้ะ เดี๋ยวจังน้อยจังรับ ตอนนี้รับว่าได้ไล่สดอยู่จ้า ตอนนี้รับว่าได้ไล่สดอยู่จ้า ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ตรวจโทรมา ไม่ยายทวดอยู่ข้างนอกโทรมาหาหลานแต่ยังไม่รับ แต่ยังไม่ลาป้าเขียวมาแล้ว อ่า ตอนนี้ป้าเขียวมาครับ เสียงไม่ โอ้โห นี่ตากำลังกินนมเกียงเนาะ ไปหาปลาเขียวปะปลาเขียวมาล่ะ เฮ้ย หาปลาเขียวปลาเขียวจอดรถเร็ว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  ปลาเขียวมาแล้วไปซื้อนมมาให้หนู กินนมเหรอหูหูเด้อ นมหูหู อย่าให้ อย่าให้อย่าแอวเด้อ สดชื่นร่าเริงแจ่มใสแต่คนเก่งเนาะอืม สวัสดีตาก้านกับน้องตุ๊ตะ สวัสดีครับสวัสดีจ้า อืมพูดยกขวดยาโซ่อยู่
สวัสดีค่ะ
ป้าเขียวมาแล้ว ถือขวดยาฮอนอยู่นี่
เฮ้ย
แล้วสอกถุงยามาหิวถุงมาให้ตา
สวัสดีค่ะ
อืม
จ้าเดี๋ยวมาไปล้างขวดนมก็ได้บานเด้อไม่ได้ล้างขวดนมบานเนี่ย
อืม อืม
ว่าไม่มีฟิล์มกับกูเลย
นมมันนี้มันกินเจียบหมดแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวไปล้างขวดนมก่อน
โอ้ย กินเจียบหมดแล้ว
ไปไปล้างขวดนมก่อนแป๊บนึ
พอไปหาป่าแล้วไปหาป่าดิไปบ้านหาป่าไป
ง
หาป่าเด้อป่ายังมาไปเร็ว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 ไป ไปรับป้าหน่อยเร็วเอาตำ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  ไป ไป โอ้ยกวดได้ซ้ำผู้นมมันหันเจ้าบ้าน
นี่ขวดนี่ละเนี่ยนี่
แม่นแม่นกวดนี่อยู่บ่
โมแมนโมแมน
คือหลายเหรอ
เดี๋ยวไปล้าง
ไปไปมันมันขวดอยู่บ่ได้หรอมันสิลงเลยนี่นมนมเก่า
ยังลูก
ยังไม่ใหญ่ยังหันอีกไปเลย ไปซองเห็นหรือไปซองเห็นเหลือบเลยละ อันนี้มันมันแย่ใส่ได้ อะไรหรอ ใส่ใส่ใส่ยังไงเบิ้ง ยังหายเบิ้ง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  ตาหายแดงๆนี่วะเนี่ยโอ้ยบ่หลงมือเลยบาน หลบมือแล้วที่ยังนอนแดงๆของแล้วนะ
ของเหรียญเพิ่น
ทองครับนี่บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียก่อนแม่ละเนาะ เดี๋ยวเสียดอกเนาะบ้องบ้องยังเสียดอกให้บ้าง คือแหลมเสร็จแล้ว
อีหยังวะเนี่ย
ของเหรียญอะไรคือแหลม
โอ้ยแนวเป่าลูกโป่งเพิ่น
คือแหลมเสร็จมันทาง
เรียนแนวอื่นซะลูกแนวอื่นมาอื่นบ่อยาก
มันแหลมมันแหลมมันสีทางเจ้าของ
ใส่แล้วพอขวดต้องจะเอามัน ใส่ขวดต้องจะเอา
นี่ขนาดตัวขวดนมขวดน้ำ
ใส่ขวดเก่าเพิ่น ก็ลงขวดได้ละ เดี๋ยวไปล้างกันจะเข้า
โอ้ย โอ้ยเนี่ยโอ้ยสายาโอ้ย สายาโอ้ย
สอน
สายาโอ้ยสายาโอ้ย อืม
อ่านบ่ละคอมเมนต์อ่ะ
อ่านก็อ่านอยู่ก็ว่าได้ตอบเพิ่นบ่ทันแหล้วตอบที่หลังเอาก็ได้เด้อ เอฟ ซี ตาก้านพาน้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ วัยกำลัง นาริตะสาวโอ้ยเห็นแม่ล่ะครับเพื่อนเลยจะโอ้ยดอกดอก อ่า โอ้ยดีดีแต่เพิ่น เอฟ เอฟ ซี ว่านาริตะสาวโอ้ยหัน เอฟ ซี ว่า เบิ้งเบิ้งเบิ้งรูปไผ่ผมเห็นรูปไผ่บ่คน โอ้
หลมทางเดี๋ยวควางเด้อจะแหลมนั่นเด้ออีหนู
เดี๋ยวมันทางเจ้าของเอาเอามาให้ยายทำมา มาเอามาเอามาตาไว้มาเออโอ้เก่งมากเลยเก่งมากเลยเอาไว้เนาะเอาไว้เนาะ เอาเก็บยาวใส่ถุงไว้บ้านเก็บใส่ถุงหน่อยไว้นางลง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  นางลงเร็ว โอ้มานั่งเว้ย นี่นี่ใส่ถุงไว้นี่ใส่ถุงไว้นี่แล้วนี่ นั่นงอแงอีกแล้ว กอดข้อกันกอดข้อกันขี้หลัง ขี้หลังกันขี้หลังกันขี้หลังกันพรึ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 นกอดข้อกอดข้อไป พรึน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 เลยเว้ย ขับรถไว้ขับรถ โอ้กอดข้อตาแล้วเว้ยบาน กอดข้อแล้วกอดข้อแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณสุภาพรสายหยดมา ขอให้ตาก้านสุขภาพดีครับขอบคุณครับคำอวยพรที่ดีๆก็ขอให้ เอฟ ซี จงได้รับความดีๆเช่นเดียวกันนะครับ อืม เออ ไปละไปละ เอาตีตีตีจากบาทแล้วไหมตีหลังตุบๆเออตีแห้งอือตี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  ตีหลังพ่อใหญ่แล้วบาทตีหลังพ่อใหญ่แล้ว ตีแห้งตีแห้งไว้ ตีแห้งเลย ใส่ละใส่ละใส่ละ ตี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  ได้นะนะดูตา ดูมือสิ ไปดูมือตาเป็นอะไร มือตาเป็นอะไรวะ นี่เราไม่อีกเลยบัน มามามา โอ้ยสาวโอ้ยอีกแล้วโอ้ย โอ้ยมาไงไหม ขอหน่อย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 เร็วขอหน่อยเร็วขอหน่อยเร็วพูด เออ กอดกอดข้อกอดข้อกอดข้อไว้ กอดข้อไงไว้ กอดข้อไงนะไว้หืม อืม มาเอาพี่เอาพี่มาเอาพี่เร็วเร็วอย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามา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  อย่ามาอย่ามาโอ้ยโอ้มันจะปักปักมาขอหน่อย ขอหน่อยโอ้ขอหน่อย ของ่ายเว้ย ขึ้นขี่หลังนะเว้ย ขี่หลังขี่หลังเว้ยขี่หลังเว้ยขี่หลังขี่หลังขี่หลังเร็ว ขี่เลยขี่เลย ขี่เลยขี่เลยเร็วเร็ว บีบหลังให้นะ เออบีบหลังให้หน่อย บีบหลังให้ตาหน่อยเร็ว บีบเอวให้นะไว้ บีบให้นะคนมือเบียกไว้ อืม คุณตาข้างกับหลาน คุณตา คุณ บังคับพ่อใหญ่น่ารักจังตากับหลานครับ ขอบคุณหลายเด้อนะครับตาก้านมาเล่นกับหลาน มันนี้อยู่กับหลานครับแต่ว่าเจ้าน้อยก็สิไปธุระอยู่หรอกครับ ผมจะไปเปิดบัญชีอ่า อ่ากองทุนนะครับหมู่บ้านอยู่นะครับก็ผู้ช่วยเพิ่นสวยๆจักหน่อย แต่ว่าช่วงเช้านี่ บ่ทันไปนะครับเอาหลานถาป้าแจ๋วอยู่ นะครับ เอฟ ซี กินของง่ายไปเนาะนะครับ แต่ว่าตาก้านก็บ่ทันได้กินนะครับข้าวเช้ามื้อนี้ จักหน่อยพุ่นล่ะป้าแจ๋วว่าซื้อหยังมาซื้อหมูบ่ ย่างหมูบ่มาให้ตาก้านกินข้าวเช้า ทำอะไรทำอะไร ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ชุดชุดอย่าล้มเด้อ อย่าล้มเด้ออย่าล้มเด้อ ให้แน่เพิ่นเบิดหม่องเล่นครับ เพิ่นแล่นเลาะนี่ลังเวียนมากก็ได้ อยู่ในห้องนี่ <coughs> ร้อนแน่ก็เปิดแอร์เย็นแน่ก็เปิดพัดลม ครับอากาศวันนี้บ้านผมเป็นแต่ฝนตกเลยนะครับครึ้มครึ้มแต่ว่าบ่ทันตกอยู่ น่ารักค่ะ ครับ สวัสดี เลี้ยงหลานน่ารัก ยังหนู เบิ่งยัง โอ้คือเบิ่งคักแถวเที่ยงที่ <laughs> ตบมือแปะแปะนะเว้ยตบมือแปะแปะให้เบิ่งให้ยายเบิ่งนะเว้ย ตบมือแปะตบมือแปะ ฮะ อืมอืมอืมนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนี่แหละนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ กอดกอดข้อนะเว้ยกอดข้อนะเว้ยกอดกอดกอดข้อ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  กอดข้อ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  กอดข้อกันได้ไว้กอดข้อกันได้ไว้ อืม อืม ตึ๊บ นี่นี่ นี่ ผู้ใดนอนนอไผนอหูไผนอหน่อยหน่อยนอ หูไผนอน่ะนอ ตาติบตีบนอ อืม อยากลอกบ่ อะไรอยากลอกบ่ฮะ อะไรไปลอกบ่ ไปลอกเฮ้ยบ่ อ่ะกอดข้อไว้กอดข้อท่าไปไว้กอดข้อไว้กอดข้อกอดข้อ กอดข้อกอดข้อเนี่ยท่าไปไว้กอดข้อดีไว้ ไปเอามือมา เนี่ย ไปบ่ ดึงแขนดิล่ะ มาดึงแขนไปไว้ มา มาเอิดเอิดนี่ เอาอีก เอิด จึ๊ด จึ๊ด แจะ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 จะมือแปะแปะจะมือแปะแปะ มือแปะแปะมือแปะแปะ ดึงแขนนี่ไปสิ ดึงแขนยังไปด้วยล่ะ อ่าดึงแขนไป ไปดึงแขนไปดึงแขนไปดึงแขนไปไปดึงแขนโอ้ไปเดี๋ยวไปบานดึงแขนไปไปลุก ลุกลุกไป ลุกเนาะวันเอ็มซีก่อนเร็ว วันเอ็มซีก่อน วันเอ็มซีค่อยไปเร็ว วันเอ็มซีก่อนยังไปไงถ้าไป <laughs> ประโยชน์ ครับอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำอีกก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวจะพาร้าน ออกไปข้างนอก นะครับจะข้าวก่อนนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกสถานที่นะครับ ที่เข้ามาดูช่องตาก้าน น้องนาริตาโอ้จงเงินตากมาแล้ววัน โอ้คือจริงจงเงินมาเลยบัน โอ้ โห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  ครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดวันกินข้าวก็ไปกินข้าวเด้อนะครับบัน จังหน่อยตาการกับร้านก็ติกินข้าวเศร้าจังสิไปเฮ็ดภารกิจจะเดินทางเข้าอำเภอ นะครับ อ่าภารกิจนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเด้อนะครับโชคดีในวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ